ยังอ่ะ
เอา ถามมาดิลองถามกันว่าเดียวน้ำมันเครื่องตัวไหน
โอ้ย อายเราเลือกแล้วนี่เราว่ามันดีแห้งเลยเราว่านี่ตัวนี้เราว่า แม่นไป
แม่เอาตัวนี้แล้ว
โอ้ยเราว่าดีแห้งเราว่าตัวนี้
ตัวไหน 1.9ไว้ ครับ 1.9บ่
โอ้ย 3,000
3,000 3,000บ่โอ้ ยืดเลยบ่
ตัวนี้นะ เอาตัวนี้ได้โอเค
ให้ดูบ่
บอกครับถ่ายวิดีโอ เอเยกเอก สอดแจ้งกันแล้วนะครับกะ มี 3,000 นะครับมาเข้ามาเช็คระยะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เช็คกองโซลงโซล่านะครับแกงโซล่า <laughs> เช็คกองโซล่านะครับกองแอร์นะครับเดี๋ยวดำเนินการให้นะครับน้ำมันเครื่องที่ใส่ก็เป็น เรอา 10W 30 นะครับพร้อมกองเครื่องอีซูซุนะครับ เท เดี๋ยวดำเนินการให้ครับผม โอเคครับ
เอาไม่
ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการเป่งนะครับนี่ โดยสร้างเหลิมคนรอ เฮ็ดหนังของเพื่อนอีกแล้วนั่น
นี่
ยังถือยัง
นี่คือที่ดูน้ำมันเก่าครับผม
โอ้
คือ จุดต่ำกว่าน็อตหูน็อตนี่มันสิออกบ่เบิด
ใส่ใส่ใส่เอา
จุดต่ำกว่าหูน็อตนี่มันสิออกบ่เบิดเฮาก็ต้องดูดออกให้มันเบิด
โอ้
แม่น ก็สิเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องดีๆ เติมเข้าไปถ้าบ่ดูดเติมเข้าไปก็ดำคือเก่าครับ
ใส่เฮ็ดจังไดบัด
ดูดออกครับ
โอ้ซุปใส่เลย น่า นี่คือ
ใส่อยู่บ่ ซุปใส่เลยครับ เอาแม่ก็มีหลายอันนะบ่ฮู้
โอ้มีหลายอันอยู่แล้ววะ โอ้มันสีไรเนี่ยนี่จอนร้อนจอนเลย นะครับแต่สีไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยว เติมเสร็จแล้วโอ้ปล่อยออกเสร็จแล้วนะครับแต่สีมานัดคันเราทองอ่างกัน นะ โนโน นะครับหลังจากที่ ขันเอาทองอ่างเช็คเป็นเรียบร้อยนะครับกสิมามากไข่แบบนี้ทุกขั้นนะครับเพื่อกันลงกันลืมเนาะ ว่าเข้าได้ขันบ่ได้ขันนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวลดลงมาเช็คกองโซล่าให้ลูกค้านะครับแล้วก็เช็คกองแอร์โอเคครับผม ครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนในการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนกอง ไปแล้วนะครับก็สิเป็นว่าจะเป็นเช็คกองโซล่านะครับเช็คกองแอร์นะครับแล้วก็ กองน้ำมันเครื่องนะครับได้ทำการเช็คไปเบิดแล้วนะครับโอเคครับผม เดี๋ยวเติมเสร็จแล้วกาซีมาสตาร์ทรถที่ใหม่สัก5 นาทีนะครับแล้วก็วัดน้ำมันเครื่องเมืองมาอยู่ค่าที่มาตรฐานบ่นะครับโอเคครับผม
นะครับ ถึงขั้นตอนการเช็คน้ำมันเครื่องนะครับ ก็คือสตาร์ททิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีนะครับ ก็จะดับเครื่อง สักพักหนึ่งก็จะมาเช็ค ระดับน้ำมันเครื่องที่การวัดนะครับ คันนี้เป็น All New 2020 นะครับ 4JJ3 นี่นะครับ เช็คระดับน้ำมันเครื่อง ขาดอีกนิดนึงนะครับ เติมเพิ่มขึ้นอีก เดี๋ยวเติมเพิ่มอีกนะครับ เติมเพิ่ม